พามาดูเครื่องลูกค้าอีกแล้ว แต่ว่าเห็นบอกว่าเครื่องเนี้ยที่อยากให้ถ่าย เพราะว่ามีปกติถ้าอะไรราคาเนี้ยเราก็จะเห็นตั้งแต่ ไอ ห้า เจ็ดสาม ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย อะไรอย่างงี้ก็มีให้เห็น อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาถ่ายอ่าปกติถ้าถ้าไม่มีตัวเนี้ยไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันธรรมดาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะทุกคนนี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงบอกว่ามันเกิดมาคู่กันแล้วทำไมต้องถ่ายเครื่องนี้ให้ดู สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ผมบอล BONMECOM ทู นะครับพามาดูเครื่องลูกค้าอีกแล้ว แต่ว่าเห็นบอกว่าเครื่องเนี้ยที่อยากให้ถ่าย เพราะว่ามีชุดน้ำที่อยากให้ดู อยากให้เห็นแล้วก็อยากขายอ่าเครื่องนี้ไม่ถึง สี่หมื่น นะฮะอยู่ในงบเพียง สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็จัดเต็ม จัดเต็มนี่ก็คืออ่าทั้งเรื่องความสวยความอลังการสเปคที่ดีอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเครื่องนี้ลูกค้าซื้อไปในราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอยกเคสขึ้นมาให้ดูก่อนเคสเนี่ยช่างเขาเอาออกมาเตรียมประกอบไว้แล้วนะครับซึ่งถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่าเคสตัวนี้ก็จะคุ้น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 ๆแต่ว่าถ้าประกอบเสร็จมันก็จะไม่ได้โล่งโบเบอย่างนี้นะก็คืออันนี้คือถอดฝาถอดอะไรออกหมดก็คือเตรียมประกอบเครื่องแล้วนะครับสำหรับเคสเครื่องนี้ลูกค้าเลือกใส่เคส Montech Sky Two แต่ว่าเป็นสีดำโอ้ยชอบมากเลยสีดำเนี่ยสีขาวเบื่อแล้วไม่ต้องสั่งกันนะสำหรับเครื่องนี้ฮะของคุณทศพลนะฮะชื่อลูกค้าชื่อคุณทศพลนะครับซื้อเครื่องนี้ไปราคาอุ้ยเกือบ สี่หมื่น เมื่อกี้บอกว่าไม่ถึง สี่หมื่น แต่มันเกือบ สี่หมื่น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้เกือบเกือบ สี่หมื่น นะฮะมีอะไรบ้าง ซี พี ยู ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ปกติถ้าอะไรราคาเนี้ยเราก็จะเห็นตั้งแต่ ไอ ห้า เจ็ดสาม ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย อะไรอย่างงี้ก็มีให้เห็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าทำไมเครื่องนี้เป็น ไอ ห้า เจ็ดสอง แล้วราคาเกือบ สี่หมื่น นะฮะ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo Boost สี่จุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เอาการ์ดจอก่อนเลยดีกว่านี่มันไม่ใช่ สี่ศูนย์หกศูนย์ ธรรมดา มันคือ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ แปด จิก Inno ทรี ดี แล้วก็ยังมีแรม สิบหก กิกนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Kingston Fury Beat สิบหก แถวเดียว ถ้าอนาคตก็ใส่เพิ่มได้เลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเนี่ยลูกค้าใส่บอร์ดเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ASUS Prime Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ เนอะจากแบรนด์ ASUS มี Wi-Fi ตัว Bluetooth ได้ แรม สี่ สล็อต เอ็ม ดอท ทู สอง ช่อง อะไรอย่างนี้นะครับ ฟังก์ชันครบครัน ฟังก์ชัน เอ อาร์ จี บี มีให้เรียบร้อยสำหรับตัวนี้สล็อตแรม สี่ แต่ว่าใส่แรมตัวเดียวนะครับอนาคตอยากเพิ่มแรมอีกก็สั่งแรมเนี่ย Kingston Fury Beat ซึ่งมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วคือแบบว่าทุกร้านก็น่าจะมีหาซื้อง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแรมก็เกิดมาก็ Kingston Kingston แล้ว เออเกิดมาก็คือน่าจะรู้จักกันเลยใครที่แบบประกอบคอมหรืออะไรแต่ก่อนเนิ่นนานมาแล้วก็ก็น่าจะรู้จัก Kingston เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ Kingston Fury Beat สิบหก แถวเดียวถ้าไม่พอสามารถซื้อ สิบหก อีกแถวใส่ก็จะเป็น สามสิบสอง กิกเพิ่มแค่พันกว่าบาทเองไม่ถึง สองพัน ก็ก็เพิ่มไปแล้วสามสิบสอง ได้แล้ว หรือจะแบบโหเวอร์มากแบบว่า render จัดๆเลยใช้แรมสูงๆ หรือว่าจะเล่นเกมกินแรมหนักๆ อย่างเช่นพวกเอ่อฮอกวอตส์อย่างเงี้ยที่กินแรมแบบเป็น ยี่สิบ จิกอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่แบบ สามสิบสอง ใส่ หกสิบสี่ ได้นะครับถ้าใส่ สิบหก เพิ่มไป สาม ตัวเต็ม สี่ แถวมันก็จะเป็น หกสิบสี่ กิกนั่นเอง Storage ครับ เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง เทราไบต์หนึ่ง เทราไบต์ Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกจากแบรนด์ HiSemiFuture นะครับนอกจากความจุจะเยอะยังได้ Read Speed Read Speed นี่คือค่าอ่านนะครับ Write คือค่าเขียนแต่ว่าตัวอันนี้อันนี้มันเขียนบอกแค่ read write write ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะ หกพัน หกพันแปดร้อย อะไรแถวๆนี้แหละนะครับความจุก็หนึ่งเทราไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนะครับตัวนี้ประกันศูนย์ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะห้าปีนะครับใช่ไหมปาล์มใช่ไหมประกันห้าปีนะโอ้โหสุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะ Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus Sigma Tech ประกันศูนย์ห้าปีนะครับแล้วก็นี่อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาถ่ายอ่าปกติถ้าถ้าไม่มีตัวเนี้ย
อาจจะไม่ได้ถ่ายเครื่องเนี้ย
ไม่ได้ถ่ายเพราะมันธรรมดาเพราะมันธรรมดาเลยถ้าไม่มีตัวนี้คือคือธรรมดาก็คือปกติทั่วไปที่ประกอบกันแต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ฮะนี่บอกเลยว่าใส่ไปในเคสนี้รับรองว่าโคตรเท่นะครับก็คือเราเคยบอกไปว่ามันเกิดมาคู่กันสำหรับชุดน้ำ Enermax ตัว Aqua Function เอ ดี วี กับเคสตัวนี้ที่เป็นเคส Montech Sky Two นะครับเดี๋ยวไม่เปิดให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นลุ้นกันตอนตอนประกอบเสร็จว่าทำไมถึงบอกว่ามันเกิดมาคู่กันอ่าเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะได้เห็นว่ามันจะลงตัวขนาดไหนมันจะสวยงามขนาดไหนกับเครื่องนี้ตัวนี้เป็นชุดน้ำปิดสามตอนนะครับจากแบรนด์ Enermax นะครับก็เป็นตัว Aqua Function ที่บอกไปเป็นชุดน้ำปิดสามตอนมีสามลมหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกบล็อก ซี พี ยู บล็อกน้ำนะครับประกันศูนย์ฮะอะไรนะเท่าไหร่วะ ห้าปี
เยอะเยอะกว่าคนอื่นอ่ะ
สามห้าเออเดี๋ยวใครอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามไม่ผิดแต่ถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันห้าปีเออถ้าจะไม่ผิดตัวเนี้ยประกันเยอะมากห้าปีเพราะว่าปกติเนี่ยต้องบอกว่าชุดน้ำเนี่ยเริ่มเลยสามหนึ่งปีอย่างถ้าเป็นตัวซูนามิหนึ่งปีสองปีก็มีบางรุ่นแล้วก็จะมีตัว Cooler Master สองปี Thermaltake สองปีอ่าอย่างนั้นก็คือเริ่มเริ่มต้นเลยอ่ะปีเดียวแค่นั้นแต่ว่าอันเนี้ยให้มาถึงห้าปีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบกันสักเล็กน้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่าจะสวยงามขนาดไหนไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงบอกว่ามันเกิดมาคู่กันแล้วทำไมต้องถ่ายเครื่องนี้ให้ดูอ่ะมาดูใกล้ๆชุดน้ำอยู่ตรงไหนชุดน้ำเครื่องนี้ฮะอยู่ข้างบนตรงนี้โอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่ Enermax เนี่ยตรงเนี้ยแล้วพัดลมนี่ก็คือ Enermax ทุกตัวนี่ Enermax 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 มาเลยสามตัวฮะเป็นหม้อน้ำสามตอนก็คือยาวจนสุดเลยนะครับสามร้อยหกสิบมมเข้าใจยังว่าทำไมถึงเกิดมาคู่กัน พอพอจะเข้าใจไหมคือดูอ่าทรงของพัดลมดูทรงของพัดลม มันคือพัดลมทรงเหลี่ยมเหมือนกันกับตัวเคสคือพอใส่ไปแล้วอ่ะเหมือนมันมันมากับเคสเลยอ่ะก็คือมันเข้ากันพอดีลงตัวพอดีมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเห็นไหมปกติพัดลมมันจะเป็นกลมอ่าเป็นไฟวงกลมเนาะแต่ว่าเนี่ยเป็นพัดลมทรงเหลี่ยมไฟทรงเหลี่ยมนะแต่พัดลมอ่ะมันเหลี่ยมไม่ได้อยู่แล้วพัดลมมันเป็นกลมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเคสก็คือเป็นเหลี่ยมเหมือนกันก็คือมันทรงเดียวกันเลยอ่ะแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบขนาดเท่ากันพอดีเป๊ะนะแต่ว่าคือทรงทรงของพัดลมมันคือทรงเดียวกันเดี๋ยวเปลี่ยนไฟดู เปลี่ยนไฟตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะลิงก์หมด
นี่เป็นไง
นี่แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
เฟี้ยวจัด ตรงไหนตรงไหน
ตรง
อ๋อตรงนี้ก็เหลี่ยม คนขายก็เหลี่ยมคนขายก็เหลี่ยม
มัน ไม่เหลี่ยมโห
ฮะ คนขายหน้าเหลี่ยม
หมายถึงว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ layer layer
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ layer layer แล้วกัน
โอ้โหพี่ผม
ชั้นเป็นชั้นชั้นแปลเป็นไทยเป็นชั้นชั้นอ่าเป็นชั้นชั้นสามมิตินะฮะเป็นสามสามมิติเข้าไปเหมือนแบบว่ามันมันแบบเป็นหลุมเข้าไปปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ทำออกมาเยอะนะไม่ว่า คือแบบ แบบดีไซน์เนี่ยไปถึงลามไปถึงรถยนต์นะใช่เห็น Honda เปิดตัวรถไฟฟ้ายังไม่เปิดตัวเป็นโมเดลก็คือเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันด้านหน้า
อ๋อ
เออเป็นชั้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 นเข้าไปรถไฟฟ้าอะประมาณนี้เครื่องนี้มีเพิ่มเติมของเข้ามานิดนึงตัวนึงพอเราพูดเปิดคลิปไปปุ๊บเหมือนลูกค้าได้ยินอ่ะเออเหมือนลูกค้าแบบดักฟังอยู่ว่าเอ้ยเพิ่มแรมพันกว่าบาทเองนะอะไรเงี้ยก็คือเพิ่มมาเลยเรียบร้อยนะฮะสรุปเครื่องนี้ลูกค้าจัดไปเป็นแรมสามสิบสองกิกเลยนะครับเป็นแรมสามสิบสองกิกก็คือเพิ่มตัวเดิมเนี่ยไปตัวหนึ่งนะครับก็รวมกันเป็นสามสิบสองกิกก็จะเป็นตัวละสิบหกกิกสองตัวจาก Kingston Fury Beach นะครับแล้วก็ยังเหลือให้ใส่อีกสองช่องนะครับถ้าใส่สองช่องก็จะเป็นหกสิบสี่กิกนั่นเองนะครับอ่ะเครื่องนี้ ก็จบไปเรียบร้อยในราคาเกิน สี่หมื่น แล้วเรียบร้อยเพราะว่าตอนแรกมันก็เกือบ สี่หมื่น อยู่แล้วใช่ป่ะ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับเพิ่มแรมเป็นสามสิบสองกิกเพิ่มไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอะกลมๆนะแล้วก็ถ้ารวมแล้วมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย หนึ่งสี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเออสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะนะครับ CPU ไอ ห้าสิบสอง ก็จะอยู่ตรงนี้บอร์ดเห็นกันอยู่แล้วนี่การ์ดจอชุดน้ำแรม M. Power นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti เนาะการ์ดจอแล้วก็เคส Montech Sky Two ประมาณนี้เลยเปลี่ยนสีได้แบบนี้ ปิดได้ไหมอะให้ทายปิดได้ไหมอะนี่ปิดไม่ได้พอพอกดค้างจะเป็นการเหมือนรีเซ็ตแล้วก็แต่ว่าถ้าจะปิดจริงๆอ่ะเราลิงก์ลงบอร์ดไว้ให้อ๋อนี่เราลิงก์ลงบอร์ดไว้ให้ก็คือตัว hub ของตัวเคสอ่ะอันเนี้ยตอนเนี้ยที่เรากดกดอยู่เนี่ยมันกดผ่าน hub ของตัวเคสซึ่งพัดลมทั้งหมดเนี่ยรวมถึงชุดน้ำด้วยเนี่ยจะไปเข้าตัว hub หรือตัวกล่องกล่องไฟของตัวเคสซึ่งเราสามารถปรับได้ด้วยมือปั๊บปั๊บปั๊บแต่ไอ้กล่องไฟของตัวเคสเนี่ยมันจะไปเข้าที่ตัวบอร์ดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับผ่านตัวโปรแกรม Aura Sync ที่เป็นโปรแกรมของตัวบอร์ด ASUS ได้เช่นกัน ทีเนี้ยในการปิดไฟเปิดไฟไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าในโปรแกรมเขาสามารถทำได้แล้วก็โหมดไฟนอกจากโหมดของตัวกล่องเนี่ยเรายังสามารถปรับผ่านตัวบอร์ดซึ่งเป็นคนละโหมดกันแยกกันนะแต่ว่าก็คือถ้าสมมุติว่าปรับผ่านบอร์ดอยู่แล้วไปกดเคสอ่ะมันก็จะหลุดก็คือสมมุติว่าเราปรับผ่านบอร์ดไว้โหมดโหมดที่เราต้องการอ่ะผ่านตัวโปรแกรม Aura Sync อยู่เนี่ยแล้วพอมากดปุ๊บมันก็จะหลุดเลยเราต้องไปเซตใหม่นะครับก็คือเหมือนเหมือนเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าสะดวกสะดวกก็กดกดกดเอาอะไรประมาณนี้นะครับแต่พูดถึงถ้าจะปิดไฟสำหรับตัวเครื่องนี้ก็ไปปิดผ่านโปรแกรม Aura Sync ได้นะครับประมาณนี้เลยตรงนี้ก็มีฝาข้างกระจกปิดให้เรียบร้อยก่อนจะส่งของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นประกันศูนย์สามปีเครื่องเนี้ยน้อยสุดคือสามปี นะฮะแต่ว่าแต่ละอย่างประกันไม่เท่ากันนะครับอย่างที่เราพูดไปว่าทุกชิ้นประกันศูนย์สามปีอ่ะมันคืออย่างน้อยแต่ว่ามันก็จะมีบางอันบางเครื่องบางชิ้นประกันปีหนึ่งก็มีนะครับแต่ว่ารายละเอียดเราจะระบุให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับอย่างเครื่องนี้ก็อย่าง CPU ก็สามปีบอร์ดสามปีแรม lifetime อยู่แล้วนะครับแรม lifetime คือประกันตลอดชีพแล้วก็จะมีตัวการ์ดจอสามปี เอ็ม ดอท ทู เอ็ม ดอท ทู เครื่องนี้เท่าไหร่หนึ่งเทราไบต์ ห้าปี Power ห้าปี ชุดน้ำห้าปีแล้วก็เคส Montech Sky Two เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะสองปี นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเคสเอ่อพวกแบบถ้าจำไม่ผิดเอ่อก็คือเคสเอ่อเป็นแบบตัวสูงๆอะไรเนี่ยเขาจะประกันสองปีนะครับชุดน้ำห้าปี ประมาณนี้นะครับใครที่อยากได้ตามลูกค้าท่านนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่คิดว่าคนที่อยากได้แบบเอ่อนอกจากความแรงของสเปคเครื่องแล้วแล้วก็อยากได้แบบความสวยงามความแบบพรีเมียมนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเครื่องที่จัดอยู่ใน แบบของค่อนข้างแบบดีนะฮะเคสชุดน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือใช้ของดีหมดเลยนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมเพิ่มแรมเป็นสามสิบสองกิกแล้วเรียบร้อยใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยฮะใครยังไม่กดติดตาม BONMECOM2 ฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับบอยมีคอมทูจัดให้ผม